ให้
พี่ภูมิใจโกงอ่ะโกงอ่ะโกงอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับภูมิใจแล้วนะครับวันนี้เนี่ยภูมิใจก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับก็คือนี่เลยน้องหง
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องหงค่ะ
วันนี้เนี่ยภูมิใจก็จะมาเล่นเกมทายชื่อจังหวัดจากภาพนะครับโดยที่กติกาเนี่ยก็คือ เราจะมีถุงมือให้แล้วก็พอคนเห็นภาพปุ๊บก็หยิบถุงมือใครหยิบถุงมือได้ก่อนก็มีสิทธิ์ตอบก่อนนะครับก็เดี๋ยวไปเรื่องวันนี้ภาพแรกเลยนะครับ
Okay.
ได้แล้วเหรอ
พัทลุง
ใช่เหรอ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย โอ้โอ้ my gosh ผมไม่ได้ได้ไงเนี่ยข้อนี้ เอาข้อที่สองเลย
ออม
ได้ไหม
เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์
อ้าวแต่ไม่ได้ยกถุงมืออะเพชรบูรณ์
อ้าวสิภูมิใจครับสิภูมิใจ
เพชรบูรณ์
ถูกต้องนะคะ
ลืมยกลืมยก
จริงๆอันนี้ก็รู้แหละ ได้แล้วเหรอ
เชียงรายค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โหนี่อยู่วะเนี่ย เอาข้อสี่แล้วข้อสี่เลยอย่าเสียเวลา เอาได้ยังให้เลือกให้ทายก่อนแป๊บแป๊บแป๊บอ่ะให้ทายให้ทายให้ทาย ให้ได้เร็วๆได้ไหม
อะไรที่โกงใบนี้ก่อน
บุรีรัมย์
ใช่
โคตรง่ายอันนี้
ถูกต้องนะคะ
ง่ายมาก
อะไรก็พี่ภูมิใจไปสอนอย่างเงี้ยก่อน
เอายังไม่รู้ไม่ใช่เหรอโอ้
รู้แล้วแต่แบบอันนี้ไง
ต่อเลยต่อเลย
อ่ะไปต่อไปต่อ
ศรีสะเกษ ได้ไหมอันนี้ได้ไหม ยังไม่ทันใช่ไหมอันนี้ยังไม่ทันอันนี้ยังไม่ทัน
ยังไม่ทัน
ถูกต้องนะคะ
เอ้ย อ่ะพี่ได้แล้วให้พี่ให้ก่อน5 4 3 2 1ได้ยัง มุกดาหาร เออ นี่อันนี้ง่ายหน่อยอันนี้ ง่าย อะไร
ปราจีนบุรี
เอ้ย เอาเรื่องอันนี้แหมจริงๆพี่ก็ต่อได้พี่อ่อนให้ก่อน มา
อะไรยังไม่มันไม่อย่างนี้
เพชรบุรี เพชรบุรี
พี่ภูมิใจหนูว่ารู้นะแต่มันยังไม่มาครบ
เอออันนี้เขาเรียกว่า
อะไร อ่ะ
เอา
โกง
ถ้าสมมติว่าข้อนี้ น้องได้พี่ก็ชนะอยู่ดีไม่ใช่เหรอใช่ปะ ก็อย่างนี้แหละมันเก่งกับเด็กไงเออ <laughs> ต่อเลยป่ะเพราะว่ากำลังสนุกเลยเอาต่อจะได้คะแนนแบบตามกันหน่อยเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่อ่อนให้
พี่ภูมิใจโกงอ่ะโกงอ่ะ โกงอ่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็แข่งกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผลสรุปก็คือ ผมแพ้เพราะว่าผมโกงผมก็ต้องขอโทษน้องแล้วด้วยโอเคครับ วันนี้เนี่ยผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้แล้วถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์แบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยภูมิใจก็รู้สึกอยากทำอีกเพราะว่ามันสนุกดีครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วคลิปหน้าผมจะทำอะไรก็ จะได้ติดตามชมกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย